ขึ้นอยู่ที่เรา ว่าเรานั้น จะหนักแน่นในคุณพระรัตนตรัยหรือไม่ ทำให้ บาสุริกาเขาเห็นว่าเราไม่ได้ผิดพระวินัยข้อไหน ทำให้กระจ่างทำให้สะอาดทำให้สะอาดคือทำให้ตัวเองนั่นแหละสะอาดสะอ้าน ทำให้วาสุริกาเขาได้กระจ่างคือเขาได้เห็นได้รู้ได้เห็นว่าเรานั้นไม่ได้ผิดพระวินัยข้อไหน เขาก็จะลงใจบั้นปลายสุดท้าย อย่าลืมนะลูกนะพระกับฆราวาสถ้อยทีถ้อยอาศัยพระเจ้าไม่ให้ทะเลาะกันนะลูกนะ เห็นหลวงปู่ออกมานี่หลวงปู่ไม่คิดว่าจะไม่ได้เคยคิดนะว่าจะทะเลาะกับหมู่คณะครูบาอาจารย์หรืออุบาสกาไม่มีนะ เราไม่มี เราเพื่อขึ้นเพื่อความสามัคคีตามธรรมตามวินัย นั่นแหละที่เราตำหนิติเตียนเราก็ตำหนิติเตียนตามธรรมตามวินัยนะ นี่ตำหนิติเตียนหมู่ที่ผิดตามผิดวินัยเราตำหนิติเตียนตามธรรมตามวินัย นั่นพระพุทธเจ้าให้ตำหนิติเตียนนี่ใช่ไหมล่ะเวลาที่คณะสงฆ์แตกกันท่านก็ให้เข้าข้างพระผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย ท่านจะว่าไง นั่นนะเราติเตียนนั้นเราติเพื่อก่อเพื่อความสามัคคีในหมู่ในคณะ นั่นน่ะถ้าหมู่คณะยอมรับก็แสดงว่าเป็นของแท้เป็นพระแท้ ถ้าหมู่คณะไม่ยอมรับหาเรื่องหาราวก็แสดงว่าเป็นจิตพระเทวทัตล่ะ เนี่ยเป็นพวกเศรษฐีนอกรีดนอกรอยเป็นพวกลัทธิเป็นพวกทำลายศาสนาล่ะ เดี๋ยวจะให้หลวงปู่ไปว่าไปด่าไปหาเรื่องหมู่เรื่องคณะเราไม่มีนะ เราพูดให้ฟังตรงนะ จะทำยังไงที่ศาสนาเราจึงจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคง นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นี่แก่นศาสนา ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ นี่แหละแก่นศาสนานั่นนะ อีพวกเรานี่ไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กระพี้ก็เป็นไม่ได้อะเปลือกก็เป็นไม่ได้อะใบก็เป็นไม่ได้ เรื่องที่พูดให้ฟังได้เป็นได้เพียงยาพิษนั่นทำลายต้นไม้ มหามงคล ให้ค่อยตายไปเรื่อยๆเหี่ยวเฉาและก็โค่น ถูกโค่นถูกทำลายเป็นในที่สุดไม่เหลือต้นไม้ ที่เลิศที่ประเสริฐต้นบุญต้นกุศลในพุทธศาสนาเลย เหลือแต่คนหัวน้ำหัวพระเหลือง มีเมียมีลูก มีกิจการเหมือนกับทางโลกทำไร่ไถนาเล่นหุ้นเล่นอะไรเหมือนกับทางโลก เล่นการเมืองเหมือนกับทางโลก นั่นแหละ พระต้องสง่างามที่ เมื่อประเทศชาติไทยเรานี่เป็นประเทศที่บอกว่าเป็นชาวพุทธ ถ้ามีบารมีมีลูกศิษย์ลูกหาระดับนั้น ระดับเป็นรัฐมนตรีเป็นระดับนั้น เวลาที่เกิดเรื่องเกิดอะไรราวอะไรเกิดขึ้นมา รู้ตัวเองว่ามีบารมี เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ หรือเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมเราก็ออกมาที่ เพื่อความสามัคคี ทำยังไงความสามัคคีจึงจะเกิด ความปรองดอง กลมเกลียวในประเทศชาติจึงจะเกิดก็ออกมาแบบนั้นไม่ใช่ว่าเป็นดังที่พวกเราเห็นผ่านมานั่นแหละมันไม่ถูก นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันนะพระเจ้าไม่พากระทำนะ เวลาที่ อีกทางด้าน กรุงกบิลพัสทะเลาะเบาะแวงกันเรื่องแย่งน้ำกันนั่น พระเจ้าก็ยังเสด็จไปโปรดอยู่นี่ เวลาที่พระเจ้าวิทูลจะไปทำลายกรุงกบิลพัสพระพุทธเจ้าก็ยังเสด็จไปโปรดอยู่เพื่อต้องการความสามัคคี ผลสุดท้ายก็วิบากกรรมมาถึงก็มันก็เท่ากับมันนั่นแหละ ในช่วงนั้นวงศาคณาญาติของพระองค์ทะเลาะกันแย่งกันเรื่องน้ำ ก็หยุดได้นะ พระองค์ก็ตรัสไม่กี่บทกี่บาทนะ ระหว่างน้ำกับมนุษย์อย่างไหนมีค่ากว่ากัน น้ำมีไอ้มนุษย์มีค่ากว่าน้ำพระเจ้าค่ะนั่น แล้วจะมาทะเลาะเบาะแว้งฆ่าฟันกันทำไม นั่น ไม่สมควรเลยเพราะมนุษย์มีค่ากว่าน้ำ จะมาแย่งจะมาฆ่ากันทำลายกันเพราะน้ำไม่สมควรเลยเห็นไหมล่ะ อันนี้พวกเราถ้าเข้าใจเรื่องธรรมะมันก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะลูกนะ